เดี๋ยวให้น้องไอ้น้องตัวโตๆกินก่อน เดี๋ยวแย่งกัน ยามบ่ายกินขนมกันบ้างน้อง อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวใครเข้านะ เดี๋ยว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 ต้อง ถ้าให้กินของขนมต้องให้กินทีละ ตัวสองตัว กินทีเดียวแล้วแย่งกันระเบิดเถิดเทิง <laughs> เดี๋ยวจ้า เดี๋ยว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  โอ้ย มันไม่สุภาพเลย ไม่สุภาพเลย ติดคอนะ ติดคอนะ ให้ดีนะ มันฝืด มันฝืดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ะ มีน้ำไว้ใกล้ๆด้วย เพราะว่ามันเป็นขนมพวกนี้มันจะฝืดคอ <laughs> เราเข้าใจ เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ <laughs> อันนี้ยิ่งฝืด เฮ้ย <laughs> อย่าไปให้น้องมั่ง ไอตัวโตๆก็ พอจะได้อิ่มแล้วแหละ มากเกิน เอ้ย เดี๋ยวไปที่น้องก่อน นะ มีน้ำไว้ให้ นั่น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  อ่า ไอ้นั่นอิ่มแล้ว อืดแล้ว เตรียมน้ำไปก่อน แม่เตรียมน้ำไปด้วย เดี๋ยวติดคอ น้ำอยู่ข้างๆค่ะ ถ้ารวมกันเดี๋ยวแย่งกัน ต้องแยก ต้องแยกกินจ้า มาเข้ามากินน้ำเร็ว จุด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  เข้ามาจ้า ไหนไปดูน้ำหน่อยสิ น้ำมันอยู่ไหนปะ ไปไป นานา นานาพี่จะเกน้องอีกแล้ว เกไหม ไม่เก ไม่เกนะ กินน้ำยัง มากินน้ำเร็ว อิ่มหนำสำราญจ้า